ก็ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการมาของตัวละครตัวที่ 2 ประจำซีซั่น 2 ภายในเกม AFK Journey ซินแบดนักบิดสุดโหดภายในเกม ที่บอกได้เลยครับว่าความสามารถโหดพอตัว จะมี skill และความสามารถอะไรและสายฟรีอย่างเราเนี่ยควรเปิดหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้ว ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวละครซินแบกว่าคุ้มค่าสำหรับการเปิดมากน้อยแค่ไหนสำหรับสายฟรีที่จะมีการอัปเดตตัวละครตัวนี้ครับเข้ามาในวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าตัวละครซินแบกเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ลองใช้แล้วนะครับสามารถเล่น PVP ได้ครับ PVE ได้แล้วก็ตีบอสได้ดีมากๆเพราะมาเป็นในส่วนสายแบบ debuff นั่นเองไม่ใช่แบบว่าสาย Assassin ทำ damage เอาไว้ทุกคนมาเป็นแบบสาย debuff จ่าย buff โดยเฉพาะเลย ถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill ภาพรวมความสามารถของตัวละครซินแบกกันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครซินแบกนะครับผมก็มาในส่วนของเผ่ามนุษย์นะครับเป็นสาย Assassin ทำ damage กายภาพตี1ช่องนะครับซึ่งตัวละครเขาครับต้องบอกเลยค่ะว่ามาเป็นในรูปแบบประเภทสาย debuff นะครับที่เป็นการจ่ายสถานะผิดปกติใส่ศัตรูครับซึ่งสถานะผิดปกติของตัวละครเขาครับจะมีอยู่2สายนะก็คือจะเป็นสัญลักษณ์โจมตีแล้วก็สัญลักษณ์เกราะนะครับซึ่งแต่ละสัญลักษณ์ครับมันจะให้ค่าสถานะที่แตกต่างกันถ้าเป็นโจมตีจะเป็นการลดความเร็วของศัตรูนะแต่ถ้าเป็นเกราะนะครับจะเป็นการเพิ่มให้ศัตรูเนี่ยทำโดน damage ของเราเนี่ยได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับมาในส่วนของ skill ครับตอนนี้ครับตัวละครซินแบกครับเราก็อัพมาในส่วนของระดับเลิศเลอนะครับยังไม่ได้ปลดในส่วนของเลิศเลอ plus นะขาดเศษอีกประมาณ8เศษนะครับก็จะสามารถปลดก็คือการันตีอีกรอบหนึ่งก็คือได้แน่นอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แรกกันหน่อยละกันครับสำหรับ skill แรกนะครับมีชื่อว่าดาบหวีดหวิวนะฮะถ้าเป็นแบบ ย่อๆนะก็คือจะเป็นการสร้าง damage หลายครั้งใส่ศัตรูซึ่ง damage หลายครั้งนะครับเมื่อเราขยายความออกมาครับมันก็จะมีในส่วนของความสามารถ skill นะครับผมก็จะเป็นการตีธรรมดาและความเร็วการได้นะครับที่ได้รับจากผลเนี่ยจะเป็นความเร็ว Attack แล้วก็ความไวของเขาเนี่ยจะใช้งานซินแบกโจมตีมากที่สุดเท่าที่จะทำใส่ศัตรูเป็นระยะเวลา3วินาทีก็คือจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูแบบรัวๆๆๆๆเนี่ยภายใน3วินาทีซึ่งจะเป็นการสร้าง damage ต่อครั้งนะแล้วก็ในส่วนของเลเวลครับก็จะมีในส่วนของปริมาณ damage เพิ่มมาขึ้นและในส่วนของ damage สุดท้ายเนี่ยจะสร้างอยู่ที่ประมาณ 180% นะครับนี่สัญลักษณ์ประมาณนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็จึ๊บนะฮะก็เป็นการเอาดาบนะครับตีซ้ายตีขวาแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ตีครั้งสุดท้ายก็จะเป็น3ครั้งโดยประมาณเนาะปุ๊บแล้วก็ซึบนี่ส่วนต่อมาครับในส่วนของ skill สัญชาตญาณนักแกะรอยนะครับซึ่งในส่วนของความสามารถนี้ครับคือในการต่อสู้ของซินแบดเนี่ยจะกระโดดไปอยู่หลังพันธมิตรนะครับและทำการเริ่มประเมินความแข็งแกร่งของศัตรูซึ่ง skill นี้แม่งโคตรฮาเว้ยทุกคนคือมันไม่ได้กระโดดไปอยู่หลังพันธมิตรเว้ยมันกระโดดไปนอก map เลยเว้ยมันกระโดดไปนอก map แล้วก็จะทำการประเมินศัตรูเว้ยว่าเฮ้ยศัตรูที่ต้องเจอเนี่ยเราควรจะทำสัญลักษณ์แบบไหนดีเราจะใส่เป็นดาบดีไหมหรือว่าเป็นโล่ดีหรือเปล่านะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าสถานะที่เขาทำการแปะเนี่ยมันจะส่งผลต่อศัตรูโดยตรงครับถ้าเป็นดาบเนี่ยก็จะเป็นการลดความเร็วโจมตีของศัตรูแต่ถ้าเป็นในส่วนของโล่นะครับก็จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยแรงขึ้นอีก 25% ซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเขาเนี่ยได้เริ่มต้นมานะครับคือมันจะมี3 skill หลักๆใช่ไหมก็คือสามารถใช้งานได้เลยเว้ยเอาไปตีบอสได้นะฮะเอาไปทำหลาย content ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยซินแบกครับจะทำการเริ่มประเมินใหม่แล้วก็จะมีในส่วนของสถานะไม่ได้รับผลในช่วงเวลานั้นเนาะ debuff เหล่านี้ครับจะลดลงเหลือ 20% จากเอฟเฟกต์เดิมเมื่อใช้กับบอสนะครับก็เอาจริงๆก็สามารถตีบอสได้ครับตีกับตัวละครตัวอื่นได้เนาะแล้วก็ในส่วนของการอัพเลเวลครับจะเป็นการลด Attack นะครับลง 50% เพิ่ม damage 30% สูงสุดก็ประมาณ 60 กับ 40 นะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะอย่างต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเฉือนคู่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น skill ครับก็คือจะเป็นซินแบกนะจะทำการเหวี่ยงดาบ2หัวนะครับ2ครั้งนะครับก็คือยังไงนะคือแบบอ๋อคือเหวี่ยงดาบคือวนรอบหัวตัวเองครับ2ครั้งนะครับก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 240% นะครับเพื่อนๆอันดับต่อมาครับก็คือในกรณีที่เราปลดตำนาน plus นะครับก็คือจะเป็น Focus Hero เพิ่มความเร็ว Attack นะครับ21 หน่วยนะครับก็สูงสุดที่ประมาณ 33 หน่วยในระหว่างการต่อสู้นั่นเองระดับเทพนิยาย plus นะครับในส่วนของระดับเทพนิยายเนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นมานะครับก็เอาง่ายๆครับหลักๆแล้วจะมีในส่วนของการแปะ debuff ครับลดโจมตีนะฮะแล้วก็ทำ damage แรงขึ้นและที่ถูกเพิ่มขึ้นมาครับก็คือจะเป็นการลด debuff ในส่วนของ def เวท def กายภาพนะครับของศัตรูลง 30% นะทุกคนก็ถือว่าลดเยอะมากๆแล้วก็จะมีในส่วนของการลดประสิทธิภาพการฟื้นฟูของศัตรูลง 80% โหแปะโจมตีถือว่าคุ้มนะเว้ยลดความเร็วตั้ง 80 หน่วยแล้วก็ลดการฟื้นฟู 80% ส่วนถ้าแปะในส่วนของป้องกันนะครับก็คือจะลด damage พวกป้องกัน def เวท def กายภาพนะครับประมาณ 40 หน่วยแล้วก็ในส่วนของพลังกายศัตรู 80 หน่วยนะครับลดลงไปเยอะพอสมควรนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะฮะแต่ถามว่าระดับไหนถึงจะเล่นได้ครับผมว่าเริ่มต้นก็มาก็เล่นได้แล้วนะครับส่วนถ้าปลดในส่วนของระดับเทพนิยาย plus นะครับก็จะเฉิดฉายเป็นพิเศษเนาะในส่วนของระดับเลื่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill เฉือนคู่นะครับจะเป็นการทำเคลื่อนหมายใส่ศัตรูนะครับเป็นผู้โจมตีหรือว่าผู้ป้องกันนะครับมากขึ้น 140% นะครับก็จะเป็นอันนี้นะฮะก็จะส่งผลต่อ skill เลิศเลอเอาจริงๆแล้วนะครับเริ่มต้นมาใช้งานได้เลย แล้วก็ในส่วนของระดับเทพนิยาย plus นะครับก็ถือว่าโคตรดีมากๆ ส่วนใครที่อยากจะดูเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับไรเนียผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับตัว i ทางด้านขวาสามารถไปกดรับชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวละครซินแบกครับสามารถเล่นได้หลายบทบาทมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการ PVP PVE แล้วก็การตีบอส ในส่วนของการ PVP นะครับผมมีเทคนิคในการ PVP นิดหนึ่งนะครับมาฝากเพื่อนๆเนาะ ในส่วนเทคนิคการ PVP นะครับของตัวละครซินแบกครับ เขาจะทำการแปะ debuff ใส่ศัตรูใช่ไหมครับที่จะเป็นผู้โจมตีแล้วก็ผู้ป้องกันใส่ศัตรูเนี่ย คือซินแบกครับเขาสามารถทำให้รูปแบบการโจมตีเนี่ยแรงเป็น 2 เท่า ซึ่งเราจะต้องใช้ควบคู่กับตัวละครที่มีความสามารถในการทำ damage แนวหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวาลาซิเวนานาราอันนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ซึ่งไอตัวเหล่านี้ครับจะทำให้ debuff ผู้โจมตีแล้วก็ผู้ป้องกันนะครับใส่ศัตรูเนี่ยตัวนั้นน่ะทำ damage หลัก แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูทั้งหมดโดน damage ได้แรงขึ้น ซึ่งมันจะไม่โจมตีแทงแนวหน้าเว้ย ซึ่งถ้าจะเล่น combo จริงก็อาจจะต้องหาตัวละคร combo ที่เหมาะสมกับตัวละครซินแบกนะครับผม เดี๋ยวเราเอาตัวละครซินแบกนะครับไปทำการตีบอสกันหน่อยละกันนะครับผม นี่ก็รับของรางวัลไปหน่อยละกัน นี่มาละ ก็เวลาเราตีบอสนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้งานซินแบกครับตีบอสจะค่อนข้างสนุกมากๆครับก็เซตที่เราใช้เดี๋ยวเรามีเซตทางบ้านไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเซตทางบ้านนะก๊อปมาเลยแล้วกันง่ายดี แล้วก็เราเอาตัวละครออกนะครับผมอ่ะตัวนี้ออกแล้วก็เอาซินแบกเข้ามา ซินแบกก็จะเป็นการแปะ debuff ใส่ศัตรูเนาะแล้วก็สามารถรีด damage ได้แรง ตัวนี้ก็เฉิดฉายได้พอสมควรนะครับสำหรับเฟสโตอันนี้จะเป็นซินแบกนะ ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ จังหวะการประเมินของซินแบกนะเว้ยจะไปประเมินนอกสนามนะเว้ยปุ๊บเห็นไหมซินแบกก็จะทำการประเมินละประเมินเสร็จแล้วปุ๊บแปะ debuff ใส่ศัตรูครับเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นการแปะ debuff ใส่ศัตรูแล้ว แล้วก็จะเป็นการรีด damage ได้เลยนะครับ คือตัว damage ฝั่งเรานี่ก็จะรีด damage ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวซินแบกก็ยังสามารถไปทำ damage ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะไม่ทำ damage เลย นี่ damage ก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับ ยิ่งระดับสูงเนี่ย damage ก็จะยิ่งรุนแรง แต่ผมชอบความป่วนของเขาที่แบบว่าไปประเมินนอกสนามเนี่ยอันนี้ป่วนจริง มายิ่งระดับสูงขึ้นครับ ความแตกต่างเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้น ปุ๊บ อ่ะ monster บอสมาแล้วปุ๊บซินแบกครับทำการประเมินโอเค ประเมินบอสเสร็จแปะ debuff เห็นไหมเป็นสัญลักษณ์บนหัว อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ห้าม heal นะครับ นี่ลดการฟื้นฟูของศัตรูนะฮะ อันนี้คือระบบตัวเกมของตัวละครเนี่ยจะเป็นการประเมินให้เองเลยนะเว้ยทุกคน เราไม่สามารถเลือกได้เหมือนตัวละครดันลิงนะที่เป็นการเลือกเนาะ อันนี้คือเขาจะประเมินลด heal นะฮะลดความเร็วโจมตีนะครับ ใส่ศัตรูรัวๆเลยที่เหลือแล้วก็รีด damage ได้เลยนะครับ แล้วก็ซินแบกเนี่ยก็จะไปแนวหลังประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวละครบอสเนี่ยก็จะสนใจซินแบกเป็นหลัก จริงๆ ถ้ามีแบบว่าตัว support ให้ซินแบกดีๆ คือแบบรีด damage ซินแบกได้ดีมากเลยนะ ก็เป็นตัวละคร rank A ที่น่าสนใจมากๆครับ อันนี้เหลือเวลาประมาณ 50 วิครับ ยังไงบอสขั้น2เนี่ยก็ตายแน่นอน นี่แล้วก็กลับมาประเมินใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เข้าไปใส่ศัตรูต่ออ่ะก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของรูปแบบการประเมินนะ รี damage ซึบซับซึบซับ เรียบร้อยครับบอสก็ตายครับ damage 1,700 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซินแบกแล้วกันครับว่าทำ damage กับบอสไปเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัวละครซินแบกครับทำ damage กับบอสไปอยู่ที่ประมาณ 254 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวที่ damage สูงสุดก็จะเป็นในส่วนของ ลิลลี่เมย์นะครับ แล้วก็รองมาก็จะเป็นเฟสโตนะ โอ้โหเฟสโตนี่คือถึกจริง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าซินแบกผมตีบวกอาวุธแค่บวก 15 เท่านั้นนะครับ ส่วนระดับต่อมาครับเป็นระดับยาก อันนี้ผมจะเร่ง speed นะทุกคนให้ทุกคนเห็นแบบ speed แบบไวขึ้น ปุ๊บ อ่ะเร่ง speed ไปปุ๊บซินแบกก็ประเมินพุ่งเข้าไป อ่ะสัญลักษณ์เดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรี damage เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เราจะตีบอสตายเลยไหมหรือว่าตัวละครในทีมเราจะตายก่อน ตัว sup ผมมี 2 ตัวนะฮะ ก็คือมิโคล่ากับสโมกี้ น่าจะ sup ให้ซินแบกกินในสนามได้นานอยู่นะ โหแต่เลือดซินแบกคือแบบแทบจะหายว่ะทุกคน แต่สังเกตป่ะทุกคนว่าบอสเนี่ยแทบจะไม่สนใจตัวอื่นเลยเว้ยนอกจากตัวละครซินแบก ดูดิตามแค่ซินแบกตัวเดียวเลย อันนี้สัญลักษณ์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากสมุดเมื่อกี้เป็นรูปธนูขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้คือสัญลักษณ์เปลี่ยน โอ้โห ทีมแตก เดี๋ยวเราค่อยปรับทีม อันนี้เป็นทีมแค่เฉพาะกิจนะครับ จริงๆ แล้วถ้าวางทีมดีๆ ฟัง formation ดีๆซินแบกสามารถเอาไปเล่นได้หลายทีมมากๆ แล้วก็ถ้ายิ่งทีม PVP ที่ผมบอกเล่นไปครับ ก็คือถ้ามีแบบวาลาซิเวน่าหรือว่านาราเนี่ย ถือว่าเป็นทีม combo ได้ดีมากๆเลย ส่วนใครที่ซื้อในส่วนของแพ็ค pre-order นะครับ ก็คือมันจะเป็นแพ็คที่จะล็อกตั๋วสุ่มประจำตัวละครตัวนั้น ก็สามารถเลือกสุ่มได้เลยนะว่าอยากได้ตัวละครใด ส่วนตัวแล้วนะครับผมก็น่าจะสุ่มซินแบกเอามาเล่น combo ในรูปแบบของการ PVP นะฮะ damage ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆสุดก็คือลิลลี่แหละลิลลี่แบบ damage สุดละ อ่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวภาพรวมสกิลความสามารถของตัวละครซินแบกว่าคุ้มค่ากับการเปิดมากน้อยแค่ไหนสำหรับสายฟรี ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ